ปล่อยวางความแค้นและอคติที่มีต่อทหารเขมรที่เสียชีวิตกันเถอะครับ หมายเหตุ ผมโกรธที่ตัวผู้นำ แต่ผมไม่ได้โกรธทหารที่ทำตามคำสั่ง แล้วลองกำหนดจิตสวดมนต์แผ่เมตตาไปให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นดูครับ หรือถ้าวางใจไม่ลง เราก็แผ่ให้แต่พี่น้องคนไทย ทหารไทยก็ได้ครับ ถ้าจิตคุณนิ่งพอ แม้นจะไม่ได้อยู่ใกล้ชายแดน แต่คุณจะรู้สึกได้เลยถึงแรงหน่วงที่สะท้อนกลับมา เพราะมีทหารเสียชีวิตณจุดนั้นหลายพันคน และมีหลายพันดวงวิญญาณที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องไปที่ไหน พ่อแฝดแนะนำว่าให้สวดมนต์ภาวนาจนจิตเบาก่อน แล้วรำลึกถึงหลวงปู่ดู่หรือหลวงปู่ทวด ตั้งจิตถึงหลวงปู่ให้มั่นคง แล้วให้หลวงปู่แผ่บุญให้ เพราะถ้าใช้กำลังของตัวเราเอง แรงเราอาจจะไม่พอครับ เพราะดวงวิญญาณที่ตกค้างมันเยอะเหลือเกิน แต่ถ้าใครแผ่บุญแล้วรู้สึกเหนื่อยหรือเครียดก็ให้หยุดนะครับ เอาเท่าที่เราทำได้ ถือว่าเป็นการทำบุญในวันพระ เพราะพวกเขาก็มีดวงจิต มีดวงวิญญาณเหมือนเรา ชีวิตที่จากไปแล้ว ถ้าอภัยให้กันได้ก็อภัยให้เขาเถิด เพราะตอนนี้เขาก็รับกรรมในสิ่งที่ทำนั้นอยู่แล้ว
ถ้าชอบคลิปธรรมะเข้าใจง่ายๆ สไตล์พ่อแฝด ฝากกดติดตามช่อง กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ